สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณทรายค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำกับข้าวเมนูปักใต้มาฝากนะคะ เป็นขนมจีนน้ำยาป่าปักใต้นะคะ วัตถุดิบแล้วก็มีปลาแดงนะคะ ปลาแดงแล้วก็เอาไส้นะคะขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้วค่ะ ปลาแดงค่ะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดใต้ค่ะ มีกะปิแกงค่ะ มีเคยปลานะคะ มีเส้นขนมจีนค่ะ แล้วก็ผักก็มีถั่วงอก ถั่วฝักยาวค่ะ มะเขือนะคะ แตงกวาค่ะ ใบโหระพานะคะ เรามีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้น้ำเดือดนะคะ เราเอาปลาแดงนะคะ ลงไปต้มนะคะ แล้วก็เคยปลาค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดเราจะตักปลาขึ้นนะคะ แล้วก็มาแกะเนื้อปลานะคะ แกะเนื้อปลาแล้วก็ ตำกับพริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วส่วนเคยปลานะคะเดี๋ยวเราจะมาละลายมากรองนะคะ กรองเอากากทิ้งนะคะ เอาส่วนน้ำนะคะไว้ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะตักปลานะคะ ปลาแดงขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเอาเนื้อปลานะคะ แกะเนื้อปลาแล้วก็ส่วนน้ำเราจะกรองค่ะ กรองเอากากทิ้งนะคะ เพราะว่าเราใส่เคยปลาลงไปค่ะ ค่ะ เนี่ยปลาแดงสุกแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเอาพริกแกงนะคะ ลงไปตำค่ะ เราใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ พริกแกงเผ็ดใต้ แล้วก็กะปิค่ะ ค่ะแล้วเราจะมาตำนะคะ ตำให้กะปิกับพริกแกงนะคะ เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อปลาที่เราต้มนะคะ เนื้อปลาแกะนะคะ แกะเนื้อปลาเราจะเอามาใส่มาตำกับพริกแกงเผ็ดค่ะ กะปิกับพริกแกงนะคะ เราตำเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเอาเนื้อปลานะคะ ที่เราต้มนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราแกงหม้อเล็กนะคะ แกงไม่เยอะนะคะ ใช้ปลาแดง4ตัวค่ะ 4ตัวก็พอแล้วค่ะ เราจะตำ เนื้อปลาแดงนะคะ ให้เข้ากับพริกแกงนะคะ ที่เราโขลกนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกงค่ะ ค่ะ เราตั้งน้ำนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราจะเอาพริกแกงที่เราโขลกนะคะ โขลกกับเนื้อปลานะ ลงไปใส่ใน น้ำต้มนี่เลยค่ะ แกงเผ็ดใต้นี่ทำไม่ยากนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่กะทินะคะ แกงเผ็ดนะคะ เหมือนน้ำยาป่าค่ะ แต่จะเป็นน้ำยาป่าปักใต้ค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ ถ้ามีไก่ทอดด้วยหรือไข่ต้มนะคะกินกับขนมจีนจะอร่อยมากๆเลยค่ะ หอมนะคะ หอมพริกแกงค่ะ เดี๋ยว เราทำให้เนื้อปลานะคะ กับพริกแกงนะคะ ละลายเข้ากันดีค่ะ ค่ะ น้ำแกงเดือดนะคะ เมื่อกี้เราใส่กะปิกับเคยปลาลงไปเลยนะคะ แล้วเรามาชิมรสชาตินะคะ แต่ถ้าจืดยังไงก็สามารถใส่เกลือใส่รสดีได้ค่ะ หรือเติมกะปิได้นะคะ อย่าไปใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาเดี๋ยวรสชาติจะเปลี่ยนค่ะ ขอชิมนิดนึงนะคะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็เราจะใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ น้ำยาเขาเรียกน้ำแกงเผ็ดปักใต้นะคะ สูตรปักใต้ ไม่ใส่กะทิค่ะ เนี่ยทานกับขนมจีนนะคะ อร่อยค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ น้ำยาปักใต้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนมจีนน้ำยาปักใต้เสร็จแล้วนะคะ น้ำแกงเผ็ดนะคะ ร้อนๆนะคะ ทานกับขนมจีนค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ มีถั่วฝักยาวค่ะ มีถั่วงอกแตงกวานะคะ ใบโหระพาค่ะ ผักเรามีเท่านี้นะคะ แต่ถ้าใครมีอย่างอื่นก็เอามาทานด้วยกันได้นะคะ นี่ขนมจีนนะคะขนมจีนอร่อยค่ะ นี่น้ำแกงนะคะ น้ำแกงเผ็ดใต้ค่ะ อร่อยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ อาหารปักใต้ค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ